The Spook's Secret ตอนความลับของหมอผี บทที่ 8 การกลับมาของจอมทุ่มหิน หมอผีทำนายถูกแต่เขาเองก็แปลกใจเช่นเดียวกับผมเมื่อผมพาแขกของเราเข้าไปในครัว เจ้าบ็อกการ์ดนั่นขึ้นไปที่ฟาร์มของครอบครัวเฮิร์สครับผมบอกเขา คุณเฮิร์สเลยให้อลิสมาขอความช่วยเหลือ เข้าไปที่ห้องรับแขกยายหนูแล้วจะไปคุยกันที่นั่นเขากล่าวแล้วเดินนำไปอลิสยิ้มให้ผมแต่เธอก็เหลือบไปเห็นเม็กเสียก่อนเม็กนั่งหันหลังให้เราเธอกำลังเอามืออังเตาผิง นั่งลงสิ หมอผีบอกอลิสขณะที่เธอกำลังปิดประตูห้องรับแขกอยู่ เอาละทีนี้ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ข้าฟังเริ่มตั้งแต่ต้นช้าๆไม่ต้องรีบ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะอลิสเริ่มเล่า ทอมเล่าเรื่องบ็อกการ์ดให้ฉันฟังพอสมควรฉันเลยแน่ใจว่ามันเป็นบ็อกการ์ดจอมทุ่มหินมันขว้างหินมาที่ฟาร์มหลายวันแล้วเราออกไปข้างนอกไม่ได้เลยมันไม่ปลอดภัยฉันต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อมาหาคุณสนามหญ้ามีแต่ก้อนหินเต็มไปหมดกระจกในบ้านแตกจนแทบไม่เหลือแล้วแต่น่าแปลกที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย แล้วมอร์แกนไม่ได้ทำอะไรเลยหรือ หมอผีถาม ข้าสอนพื้นฐานเขามามากพอสมควรเกี่ยวกับบล็อกการ์ด ฉันไม่เห็นเขามาหลายวันแล้วไปไปซะได้ก็ดีคนพรรค์นั้น ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เรารอคอยกันเลยนะครับผมกล่าว ใช่ข้าก็คิดว่าอย่างนั้นเจ้าไปเตรียมชาสมุนไพรเอาให้แรงพอๆกับคราวที่แล้วนะ ผมยืนขึ้นแล้วเปิดตู้ใกล้ๆกับเตาผิงจากนั้นก็หยิบขวดแก้วสีน้ำตาลใบใหญ่ออกมา เมื่อหันกลับไปผมก็เห็นสีหน้าไม่เห็นด้วยของอลิสหมอผีเองก็เห็นเหมือนกัน ข้าไม่สงสัยเลยเจ้านมคงจะเล่าเรื่องส่วนตัวของข้าทั้งหมดให้เจ้าฟังเหมือนเคยแล้วสินะ เจ้าคงรู้แล้วว่าเขาจะทำอะไรและทำไมถึงต้องทำฉะนั้นจงเลิกทำหน้าแบบนี้เสียทีอลิสไม่ตอบแต่เดินตามผมเข้าไปในครัวแล้วมองดูผมผสมชา ในขณะที่หมอผีเดินเข้าไปในห้องอ่านหนังสือแล้วเขียนบันทึกประจำวัน พอผมชงชาเสร็จก็พบว่าเม็กกำลังนอนหลับอยู่บนเก้าอี้ผมจึงปลุกเธอด้วยการเขย่าไหล่เบาๆ เม็ก ผมกล่าวเมื่อเธอลืมตา นี่ชาของคุณค่อยๆจิบนะมันจะได้ไม่ลวกปาก เธอรับถ้วยไปแต่แล้วก็จ้องอย่างครุ่นคิด วันนี้ฉันดื่มชาไปแล้วไม่ใช่เหรอบิลลี่ คุณต้องดื่มถ้วยพิเศษอีกถ้วยเม็กเพราะอากาศหนาวขึ้นทุกวัน โอ้นั่นเพื่อนเธอเหรอบิลลี่ช่างน่ารักจริงตาสีน้ำตาลสวยจังเลยอลิสยิ้มเมื่อได้ยินเธอเรียกผมว่าบิลลี่แล้วเธอก็แนะนำตัวเอง ฉันชื่ออลิสค่ะฉันเคยอยู่ชิปเพนเดนแต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่ฟาร์มใกล้ๆนี้ค่ะ ดีจ้าอยากมาเยี่ยมเราเมื่อไหร่ก็มาได้นะ เม็กเชื้อเชิญ ฉันไม่มีเพื่อนผู้หญิงมากนักหรอกยินดีที่ได้รู้จักนะ ดื่มชาของคุณเถอะเม็กผมพูดขัด จิบตอนที่มันกำลังร้อนๆนี่แหละดีที่สุดเลย เม็กจึงเริ่มจิบชาไม่นานเธอก็ดื่มจนหมดถ้วยแล้วผล็อยหลับไป เอาเธอลงบันไดไปที่เย็นๆชื้นๆแบบนั้นจะดีเหรออลิสกล่าวมีความขมขื่นเจืออยู่ในน้ำเสียงของเธอด้วย ผมไม่มีโอกาสจะตอบเพราะจู่ๆหมอผีก็เดินดุ่มๆออกมาจากห้องอ่านหนังสือแล้วอุ้มเม็กขึ้นจากเก้าอี้ ผมถือเทียนพลางไขประตูก่อนที่เขาจะอุ้มเธอลงไปในห้องใต้ดินโดยที่อลิสยังยืนรออยู่ในครัวพอเรากลับขึ้นมาแล้ว5 นาทีให้หลังเราทั้ง3คนก็ออกเดินทาง ฟาร์มโมวิลถูกโจมตีเสียยับเยินสนามหญ้าเต็มไปด้วยก้อนหินกระจกแตกเกือบจะทุกบานเหมือนที่อลิสบอกหน้าต่างครัวเป็นกระจกเพียงแห่งเดียวที่ยังเหมือนเดิมประตูหน้าบ้านล็อกอยู่แต่ไม่นานหมอผีก็ใช้กุญแจของเขาเปิดเข้าไปได้ เรามองหาครอบครัวเฮิร์สอยู่พักใหญ่ก่อนจะไปเจอพวกเขาหลบอยู่ในห้องใต้ดินไม่มีวี่แววของบ็อกกาดตัวนั้นเลย หมอผีไม่ยอมให้เสียเวลา เจ้าจะต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยเขาบอกชาวนากับภรรยาไม่อย่างนั้นข้าเกรงว่าจะไม่ทันการเก็บเฉพาะของใช้ที่จำเป็นแล้วรีบออกไปซะที่เหลือปล่อยให้ข้าจัดการเอง แต่ว่าเราจะไปที่ไหนกันล่ะ มิสซิสเฮิร์ตถามเสียงเครือ ถ้าเจ้าอยู่ข้าก็ไม่รับประกันชีวิตเจ้าหรอกนะหมอผีกล่าวห้วนๆเจ้ามีญาติอยู่ในแอดลิงตันนี่พวกเขาต้องให้เจ้าพักด้วยแน่อีกนานเท่าไหร่กว่าเราจะกลับมาได้ คุณเฮิร์ตถามดูเขากังวลเรื่องการใช้ชีวิตต่อไปมาก อย่างมากที่สุด3 วันหมอผีตอบแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องฟาร์มหรอกเจ้าหนุ่มนี่จะทำงานที่จำเป็นให้เอง ในขณะที่พวกเขาเก็บของนั้นหมอผีก็สั่งให้ผมทำงานในฟาร์มเท่าที่จะทำได้ ทุกอย่างเงียบกริบไม่มีหินร่วงลงมาเลยสักก้อนดูเหมือนว่าบ็อกกาดจะกำลังพักอยู่ผมจึงใช้เวลาช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเริ่มด้วยการรีดนมวัวหลังจากนั้นผมก็เดินเข้าไปในครัวก่อนจะเห็นหมอผีนั่งอยู่บนโต๊ะเพียงคนเดียวอลิสล่ะครับผมถาม ก็ไปกับพวกเฮิร์ตนะสิคิดว่าเธออยู่ที่ไหนกันล่ะเราจะมีเด็กผู้หญิงอยู่ในบ้านตอนเราจัดการกับบ็อกกาดไม่ได้หรอก ผมรู้สึกเหนื่อยมากจึงไม่อยากต่อร้องต่อเถียงกับเขาใจหนึ่งผมได้แต่หวังว่าอลิสจะได้รับอนุญาตให้อยู่ด้วยก็เท่านั้น นั่งลงแล้วเลิกทำหน้าบึ้งเสียทีเจ้าหนุ่มหน้าแบบนั้นทำให้นมเปรี้ยวได้เลยนะ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม และตอนนี้บ็อกกาดอยู่ที่ไหนครับผมถาม หมอผียักไหล่ ข้าคิดว่าคงพักอยู่ใต้ต้นไม้หรือไม่ก็ก้อนหินก้อนใหญ่ๆละมั้ง ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วอีกไม่นานมันก็จะมาเพราะเวลาที่มันแข็งแกร่งที่สุดคือตอนกลางคืนท่านนี่คือบ็อกกาดตัวเดียวกับที่เราเจอที่ฟาร์มสโตนก็ดูเหมือนเราจะเจอศึกหนักเสียแล้วเพราะที่แน่ๆคือมันจะจำเราได้ทันทีที่เข้าใกล้ และอยากจะแก้แค้นสิ่งที่เราทำกับมันไว้การทุบกระจกกับทำหม้อ2-3ใบหล่นยังไม่พอหรอกมันจะต้องถล่มบ้านหลังนี้ให้พังยับลงกับดินโดยมีเราอยู่ข้างในแน่ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งเข้าไว้เจ้าหนุ่ม เขากล่าวเมื่อเห็นสีหน้ากังวลของผม บ้านหลังนี้เก่าก็จริงแต่มันสร้างขึ้นจากหินชั้นดีในมณฑลนี้ทำให้มันมีโครงสร้างที่แข็งแรงมากบ็อกการ์ดส่วนใหญ่มักจะไม่ฉลาดเหมือนที่เห็นหรอกสิ่งที่เราต้องทำก็คือตัดกำลังให้มันอ่อนแรงข้าจะเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อเมื่อข้าตัดกำลังมันได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ถึงที่ของเจ้าที่จะกำจัดมันด้วยเกลือกับผงเหล็กฉะนั้นเติมกระเป๋าเจ้าให้เต็มเอาไว้แล้วเตรียมตัวให้พร้อม ผมคุ้นเคยกับการใช้เกลือและผงเหล็กเป็นอย่างดีตอนเผชิญหน้ากับแม่ชีชลาเมาคิน ส่วนผสมสองอย่างนี้มีประสิทธิภาพในการต้านทานอำนาจมืดมากเกลือจะเผาบ็อกการ์ดส่วนผงเหล็กจะตัดทอนกำลังมันผมจึงทำตามที่หมอผีแนะนำทันทีโดยเอาเกลือกับผงเหล็กจากกระเป๋าของหมอผีมาเติมในกระเป๋าของผมไว้จนเต็ม ก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อยบ็อกการ์ดก็โจมตีเราพายุลูกใหญ่ตั้งเขาอยู่นานหลายชั่วโมงจนกระทั่งเสียงคำรามครั้งแรกดังมาให้ได้ยินไกลๆตามมาด้วยสายฟ้าแลบอยู่เหนือหัวเราท้องฟ้าสว่างวาบเป็นระยะระยะระหว่างนั้นเราทั้งคู่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะในครัว มันมาแล้วหมอผีพึมพำเสียงของเขาแผ่วเบาจนดูเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าพูดกับผม เขาพูดถูก ไม่กี่วินาทีต่อมาเจ้าบ็อกการ์ดก็ส่งเสียงคำรามกราดเกรี้ยวดังมาตามทุ่งแล้วพุ่งตรงเข้าที่ตัวบ้านเสียงของมันฟังดูราวกับสายน้ำที่ซัดฝั่งมันพุ่งประหลาดเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วแล้วกับคลื่นยักษ์ กระจกหน้าต่างในห้องครัวแตกระเบิดจนเศษแก้วกระจัดกระจายไปทุกทิศประตูหลังบ้านถูกดันเข้ามาข้างในแล้วกับมีน้ำหนักมหาศาลกำลังพิงมันอยู่จากนั้นบ้านทั้งหลังก็สั่นแล้วกับต้นไม้ที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางพายุ ผมรู้ว่ามันฟังดูเหลือเชื่อแต่ผมสาบานได้เลยว่ามันเกิดขึ้นจริง ต่อมาก็มีเสียงโครมครามอยู่เหนือหัวเราแล้วกระเบื้องก็เริ่มปลิวออกจากหลังคาไปหล่นแตกอยู่ที่สนามหญ้าไม่กี่อึดใจทุกอย่างก็เงียบและนิ่งสงบแล้วกับเจ้าบ็อกการ์ดกำลังพักหรือครุ่นคิดว่าจะทำอะไรต่อไปดี ได้เวลาลงมือแล้วเจ้าหนุ่มหมอผีบอกเจ้าอยู่ในนี้แล้วคอยเฝ้าดูผ่านหน้าต่างไว้ ข้างนอกต้องมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นแน่ๆผมคิดว่ามันเลวร้ายตั้งแต่ก่อนที่หมอผีจะพูดออกมาแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้พูดออกมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หมอผีกล่าวต่อห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดลำพังเกลือกับผงเหล็กคงจะพอสำหรับปราบบ็อกการ์ดตัวนี้ได้ในสถานการณ์ปกติแต่ในสภาพอากาศแบบนี้การเอาเกลือกับผงเหล็กไปสู้กับมันข้างนอกคงจะไม่ได้ผลแน่ข้าจะล่อเจ้าบ็อกการ์ดเข้ามาข้างใน ดังนั้นเจ้าต้องพร้อมทุกเมื่อเข้าใจไหม หมอผีปลดล็อกประตูแล้วถือไม้เท้าเดินออกไปที่สนามเขาเป็นคนกล้าหาญที่สุดเท่าที่ผมเคยพบมาเลยเพราะถ้าเป็นผมผมคงไม่อยากออกไปประจันหน้ากับเจ้าบ็อกการ์ดตอนมืดๆแบบนี้แน่ ข้างนอกมืดสนิทและเทียนที่อยู่ในครัวก็ดับจนหมด การตกอยู่ในความมืดสนิทอย่างนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเอาเสียเลย โชคดีที่เรายังมีตะเกียงผมถือมันเข้าไปใกล้หน้าต่างแต่มันก็ส่องแสงเข้าไปในสนามได้ไม่ไกลมากนัก ผมจึงมองไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกหมอผีคงจะอยู่ตรงไหนสักแห่งสิ่งเดียวที่ผมพอจะพึ่งได้ในตอนนี้ก็คือแสงจากฟ้าผ่า ผมได้ยินเสียงหมอผีกระแทกไม้เท้า3 ครั้งบนพื้นหิน มีเสียงร้องคำรามแล้วบ็อกการ์ดก็กระโจนมาที่เขามันวิ่งตัดสนามจากด้านซ้ายมาขวาตามมาด้วยเสียงร้องอย่างเจ็บปวดและเสียงคล้ายกิ่งไม้หัก เมื่อฟ้าผ่าขึ้นอีกครั้งผมก็เห็นหมอผีนั่งคุกเข่าพลางยกมือทั้งสองข้างขึ้นบังหน้าเพื่อป้องกันศีรษะเอาไว้ไม้เท้าของเขาวางอยู่บนพื้นหินซึ่งอยู่ไกลออกไปมันถูกหักเป็น3 ท่อน ในความมืดนั้นผมได้ยินเสียงก้อนหินตกกระทบแผ่นหินใกล้ๆกับหมอผีทั้งยังมีกระเบื้องหลังคาร่วงลงมามากขึ้น เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด 2-3 ครั้งถึงแม้เขาจะบอกให้ผมคอยดูจากหน้าต่างแล้วรอให้บ็อกการ์ดเข้ามาข้างในแต่ผมก็สงสัยว่าควรจะออกไปช่วยเขาดีไหมหมอผีกำลังแย่และดูเหมือนว่าเขากำลังเข้าตาจวนเสียด้วย ผมจ้องฝ่าความมืดออกไปและพยายามดูว่าเกิดอะไรขึ้นพลางหวังว่าจะมีแสงจากฟ้าผ่าให้เห็นอีกครั้งแต่ผมก็มองไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้นเองประตูหลังบ้านก็เปิดแง้มออกอย่างช้าๆ ผมเคลื่อนตัวออกห่างด้วยความตื่นกลัวแล้วถอยหลังจนกระทั่งติดผนังเจ้าบ็อกการ์ดจะมาหาผมตอนนี้เลยหรือผมวางตะเกียงลงบนโต๊ะแล้วเตรียมล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงเพื่อกำเกลือกับผงเหล็ก เงามืดเงาหนึ่งค่อยๆผ่านธรณีประตูเข้ามาในครัวผมยืนนิ่งตัวแข็งทื่อพร้อมกับกลั้นหายใจ แต่ก็สูดลมหายใจเข้าไปอีกครั้งเมื่อเห็นหมอผีนอนหมอบอยู่ที่พื้นผมรีบวิ่งตรงเข้าไปแล้วปิดประตูดังปั้งจากนั้นก็พยุงเขามาที่โต๊ะมันค่อนข้างทุลักทุเลเพราะตัวเขาดูเหมือนจะสั่นและหมดแรงร่างกายเขาอยู่ในสภาพยับเยินบ็อกการ์ดเล่นงานเขาแสนหนักใบหน้าของเขามีเลือดเต็มไปหมด ส่วนหน้าผากก็ปูดนูนเป็นก้อนโตประมาณไข่ไก่ เขาวางมือทั้งสองข้างลงบนขอบโต๊ะแล้วพยายามยันกายลุกขึ้นยืนเมื่อเขาเปิดปากพูดผมก็เห็นว่าฟันหน้าเขาหายไปซี่หนึ่งเขาโดนเล่นงานมาไม่น้อยเลยจริงๆไม่ต้องกังวลไปเจ้าหนุ่ม เขากล่าวเสียงแหบ แล้วต้อนมันจนมุมตอนนี้มันเหลือพลังไม่มากแล้ว เราจะกำจัดมันตอนนี้ล่ะเตรียมเกลือกับผงเหล็กไว้ให้พร้อม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าให้พลาดล่ะ ต้อนมันจนมุม สิ่งที่หมอผีพูดหมายถึงการใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อบ็อกการ์ดจึงใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อทำลายเขาตอนนี้มันก็อ่อนแรงลงมากแล้วแต่มันอ่อนแรงลงแค่ไหนกันล่ะ จังหวะนั้นเองประตูก็เปิดพลัวออกอย่างแรงอีกครั้ง และครั้งนี้บ็อกการ์ดก็เข้ามาจริงๆแสงฟ้าผ่าสว่างวาบทำให้ผมเห็นหัวกลมมนและมือหกข้างที่เป็นโคลนแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปดูเหมือนว่ามันจะตัวเล็กลง มันเสียพลังบางส่วนไปแล้วหมอผีไม่ได้เสียแรงเปล่าจริงๆหัวใจของผมเต้นรัวขาทั้งสองข้างสั่นเสียจนแทบจะยืนไม่อยู่แต่กันนั้นผมก็ก้าวออกไปประจันหน้ากับบล็อกการ์ดพร้อมกับล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าก่อนจะกำสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาเต็มกำมือแล้วซัดตรงเข้าไปที่บล็อกการ์ดแม้ว่าจะต้องเสียแรงไปมากแต่หมอผีก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนอันดับแรกเขาเผาต้นไม้ของบล็อกการ์ดเพื่อทำลายขุมพลังของมัน จากนั้นเขาก็ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อข้างนอกเพื่อตัดทอนกำลังของบล็อกการ์ดให้ลดลงยิ่งขึ้นอีกส่วนขั้นตอนต่อมานั้นเป็นหน้าที่ของผม ผมจะพลาดไม่ได้ ตรงหน้าต่างและประตูที่เปิดอยู่มีลมพัดเอื่อยๆเข้ามาผมจึงเล็งโดยเผื่อทิศทางลมแล้วซัดเกลือกับผงเหล็กเข้าใส่มันอย่างจัง มันกรีดร้องโหยหวนดังสถานจนแก้วหูผมเกือบแตกเกลือเผาร่างเจ้าอสุรกายส่วนผงเหล็กก็ดับพลังที่เหลืออยู่ของมัน ไม่กี่นาทีต่อมาเจ้าบ็อกกาดก็หายไป มันจบแล้วสิ้นสุดเสียทีผมกำจัดมันได้แล้วแต่ผมก็โล่งใจได้เพียงชั่วครู่เพราะผมเห็นหมอผีโงนเงนและกำลังจะล้มผมพยายามจะเข้าไปช่วยพยุงเขาแต่ก็สายเกินไปเขาเข่างอมือที่เกาะโต๊ะไว้หลุดออกก่อนจะไซถลาไปข้างหลังจนหัวกระแทกกับพื้นกระเบื้องห้องครัวอย่างแรงผมพยายามพยุงให้เขาลุกขึ้นมาอีกครั้งแต่ตัวเขาก็หนักเหลือเกิน ผมรู้สึกใจหายเมื่อสังเกตเห็นว่าจมูกของเขามีเลือดไหลออกมาไม่หยุดผมเริ่มขวัญเสียเพราะทีแรกผมไม่ได้ยินเสียงลมหายใจของเขาแต่สุดท้ายผมก็เริ่มได้ยินเสียงเขาหายใจอย่างแผ่วเบาอยู่ในคอ หมอผีบาดเจ็บสาหัสมากเขาต้องการหมอโดยด่วน